จากคนปลูกโกโก้ขายแลกเงินกิโลกรัมละหกบาท สุริยาใจสุทธิตัดสินใจเปลี่ยนมาเป็นผู้แปรรูป แต่ด้วยความรู้ในการพัฒนาโกโก้ยังมีไม่มากนัก โชคดีที่โลกออนไลน์เชื่อมสุริยาให้เข้าใกล้กับกลุ่มผู้ทำช็อกโกแลต จนสามารถปรับกลิ่นและรสชาติโกโก้จันทบุรี ให้ต่างชาติยอมรับได้
จุดเริ่มต้นเลยนะครับในการในการหมักในการแปรรูปของเราเนี่ยคือ มีต่างชาตินะครับเป็น คุณไรอันนะครับอยู่ที่ สหรัฐอเมริกานะครับเขาก็สนใจตัวนี้นะครับก็เลยลงมาสอนเราเมื่อประมาณสักสี่ปีสี่ปีที่แล้ว นะครับเราก็ได้พัฒนาร่วมกับเขา นะครับในการหมักตากแห้งแล้วก็ทำให้มีคุณภาพ
สวนโกโก้สุริยาอำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรีทำหน้าที่รวบรวมโกโก้จากเกษตรกรในพื้นที่จันทบุรีและตราดในทุกๆห้าวันของแต่ละเดือนจะมีโกโก้สดหลายร้อยกิโลกรัมผ่านกระบวนการแกะเอาเนื้อในออกมาอย่างชำนาญก่อนจะนำไปเทหมักบ่มไว้ประมาณ สิบถึงสิบห้า วันเพื่อลดความฝาดเฟื่อนของเมล็ดโกโก้แต่กลับช่วยรักษาทั้งกลิ่นและรสชาติดั้งเดิมของท้องถิ่นเอาไว้จนได้เป็นเมล็ดโกโก้วัตถุดิบหลักในการผลิตช็อกโกแลต
การหมักบ่มเนี่ยคือการลดความเฝื่อนของมันออกไปเมล็ดโกโก้เนี่ยถ้าไม่หมักจะมีรสชาติเฝื่อนและขม ทำให้มาทำช็อกโกแลตเนี่ยจะรู้สึกไม่เหมือนช็อกโกแลตเลย นะครับแต่ว่าพอผ่านกระบวนการหมักนะครับจะทำให้รสชาติของเรามันมีขมน้อยลงนะครับบางพื้นที่มีติดเปรี้ยวบางพื้นที่ไม่มีติดเปรี้ยวนะครับก็อยู่ที่พื้นที่อีกอยู่ที่สูตรการหมักเอง สูตรการหมักไม่มีสูตรที่ตายตัวนะครับจริงๆความสำคัญของการหมักเนี่ยอยู่ลำดับต้นๆเลยนะครับถ้าการหมักไม่ดีจะนำไปสู่ช็อกโกแลตที่ ไม่ดีตาม
จุดเปลี่ยนสำคัญในช่วงสามปีหลังที่ทำให้พี่ยาหรือสุริยาใจสุทธิปรับมุมมองจากผู้ผลิตเมล็ดโกโก้รายเล็กที่ไม่มีทางเข้าไปยืนเคียงข้างกับผู้ผลิตรายใหญ่อย่างประเทศในกลุ่มแอฟริกาตะวันตกอย่างไอวอรี่โคสต์หรือกาน่าได้แต่เมื่อผู้ผลิตช็อกโกแลตจากประเทศอเมริกาภายใต้แบรนด์พาเลเมนต์มาให้ความรู้และช่วยดึงจุดเด่นของเมล็ดโกโก้จันทบุรีจนสามารถเข้าไปเป็นตัวเลือกในตลาดอเมริกาแคนาดาและยุโรปได้ส่งผลให้ราคาของเมล็ดกลับมาเป็นที่ยอมรับเกษตรกรสนใจเพิ่มพื้นที่ปลูกกันมากขึ้นโดยเฉพาะการปลูกเสริมและแซมในสวนผลไม้
ตลาดกำลังมองเห็นว่าประเทศไทยมีโกโก้ทั้งทั้งที่เมื่อ สี่ห้า ปีก่อนโกโก้ไม่ได้อยู่ในแผนที่โลกเลยนะครับประเทศไทยไม่ได้อยู่ในแผนที่โลกของเขาเลยแต่วันนี้เรา มีทั้ง maker มีทั้งผู้ปลูกผู้หมักนะครับครบวงจรก็ดังนั้นวันนี้ผมว่า ต่างประเทศมองเห็นแล้วว่าคุณภาพของเมล็ดโกโก้เราอ่ะ ก็ก็ก็สมควรละนะครับก็มีมี ระดับปานกลางระดับไม่อาจจะไม่ได้สูงเหมือนประเทศอื่นเขาแต่วันนี้เราจะทำให้ดีที่สุดนะครับสำหรับเกษตรกรที่ปลูกเนี่ยผม อยากให้ รออีกนิดนึงอย่าเพิ่งอย่าด่วนไปตัดปลูกมาแล้ว สองสาม ปี ไปตัดมันก็เสียดายรสชาติของเรากับรสชาติของเขาอาจจะไม่เหมือนกันการทำคราฟต์ช็อกโกแลตเนี่ยมันมีสิ่งที่แตกต่างทำให้คนที่ชื่นชอบ เขาชื่นชอบไม่เหมือนกันอยู่แล้วเราก็อยู่หนึ่งหนึ่งหนึ่งในนั้นด้วยแต่เราอาจจะไม่ได้เกรดดีเท่าเขาที่เขาทำมาก่อน นะครับแต่วันนี้เราเรายินดีที่เราจะพัฒนาตามผู้ซื้อ
จากเมล็ดโกโก้สินค้าท้องถิ่นของชาวสวนภาคตะวันออกที่ปลูกกันอย่างแพร่หลายมายาวนานและถูกส่งเสริมให้ปลูกมากขึ้นในช่วงสามปีหลังที่ผ่านมานับว่าไม่เสียเปล่าแม้ราคารับซื้อผลสดปัจจุบันอยู่ที่กิโลกรัมละ แปดถึงสิบ บาทหากเกษตรกรสนใจเดินหน้าต่อการรวมกลุ่มทำคุณภาพพัฒนาเรื่องรสชาติที่เข้มข้นมีความหวานผสมผสานแบบผลไม้อบแห้งอมเปรี้ยวเล็กน้อยตามแหล่งที่ปลูกเมล็ดโกโก้จากไทยก็สามารถยืนหนึ่งอยู่ในตลาดโลกได้อย่างแน่นอนทีมข่าว NBT ภาคกลางรายงาน